ในเรื่องของความวางจิตที่เป็นกลางโดยที่ไม่เสียใจเมื่อเห็นคนอื่นได้รับความทุกข์หรือไม่ดีใจผู้ที่ไม่เป็นที่รักเขาประสบกับความทุกข์เราเจอคนอื่นที่เขามีความทุกข์เราก็ไม่เสียใจและเราเองก็ไม่ดีใจเมื่อเห็นคนที่เราไม่ชอบเขาได้รับความทุกข์ทรมานก็จะไม่มีความดีใจแต่ให้มีใจเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายโดยลักษณะที่พิจารณาปลงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมว่าคนคนนั้นสิ่งที่เขาได้รับความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการสร้างเหตุปัจจัยคือสร้างกรรมเกิดจากเจตนาเราเองก็พินิจพิจารณาปลงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมว่าผู้นั้นหรือสัตว์เหล่านั้นเขามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัยฉะนั้นการกระทำกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตามเขานั่นแหละจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นก็พิจารณาปลงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมที่เขาเองได้มีเจตนาหรือมีความจงใจที่จะกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในพรหมวิหารสี่เนี่ยอย่างเช่นเมตตาก็จะเป็นความตั้งใจปรารถนาให้คนอื่นนั้นมีความสุขข้อกรุณาก็มีความตั้งใจที่ให้คนอื่นนี้พ้นจากทุกข์ส่วนข้อมุทิตาก็เป็นความพลอยยินดีในเมื่อผู้อื่นได้ดีมีสุขหรือเขามีความเจริญก็ยินดีมีความยินดีกับเขามีจิตใจที่ไม่ได้ดีใจที่เราเองอยากจะมีแบบเขาก็พลอยยินดีที่เป็นยินดีจริงๆส่วนข้ออุเบกขานี้ความที่มีใจเป็นกลางเนี่ยจะต้องไม่ยินดีจะไม่ยินร้ายในเมื่อคนอื่นเนี่ยเขาได้ประสบกับความทุกข์หรือประสบกับวิบัติต่างๆได้รับความเดือดร้อนต่างๆถ้าเป็นบุคคลเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่รักของเราถ้าเกิดว่าคนรักของเราหรือคนที่เรารักนี้ประสบพบเจอกับความทุกข์ประสบพบเจอกับเรื่องราวต่างๆที่เป็นไปในทางที่ไม่ดีเราเองก็อาจจะเกิดความเสียใจกับเขาหรือถ้าบุคคลที่เป็นศัตรูเป็นคนที่เราไม่ได้รักเราไม่ได้ชอบเราเองก็อาจจะเกิดความรู้สึกดีใจที่เห็นเขาวิบัติหรือเห็นเขาได้รับความทุกข์ก็จะเกิดความดีใจเกิดความสะใจการที่มีลักษณะนี้อยู่ในจิตใจความวางเฉยหรือมีใจเป็นกลางเนี่ยมันก็จะเป็นสภาวะที่จะนำพาให้เกิดกิเลสขึ้นในจิตใจ ตามสภาวะของจิตที่ไม่ได้รับการอบรม ถ้าคนที่รักเนี่ยเกิดประสบกับความทุกข์เราเองก็จะเกิดเสียอกเสียใจกับเขาด้วย แต่ถ้าคนที่ไม่รักหรือศัตรูของเราเนี่ยได้ประสบกับความทุกข์ก็อาจจะเกิดความดีใจขึ้นมา ถ้าวางใจไม่เป็นไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจคือกิเลสเหล่านี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาในจิตใจของเรา แต่ว่าในเรื่องของการที่มีอุเบกขาหรือมีใจที่เป็นกลาง ถึงแม้ว่าคนที่เรารักเขาประสบกับความทุกข์หรือแม้แต่คนที่เราไม่รักเขาประสบกับความทุกข์เราเองก็จะไม่เสียใจจะไม่ดีใจในสิ่งที่เขาประสบกับวิบัติต่างๆ ลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะอยู่เบกขาได้ เป็นสภาวะที่อยู่เบกขาเพราะว่ามีใจปลงลงไปในกรรม เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถที่จะปฏิบัติอย่างนี้ได้ในสภาวะที่เป็นอุเบกขาอย่างเช่นคนที่เรารักเกิดวิบัติหรือเกิดความทุกข์ต่างๆเราก็จะเกิดความเสียใจไอ้ความเสียใจนั่นแหละก็จะเป็นธรรมะอยู่ในจิตหรือแม้แต่ศัตรูของเราคนที่เราไม่ได้รักเขาเกิดประสบกับวิบัติเราเองก็ไปเกิดความดีใจไอ้ความรู้สึกนั่นแหละก็จะเป็นธรรมะที่มาอยู่ในจิตก็จะเป็นส่วนที่เป็นกิเลสเพราะนั้นการที่เป็นอุเบกขามันก็จะไม่เกิดขึ้น